สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาอธิบายงานติดตั้งไฟ Ambient Light ในรถ ORA Cat นะครับ ตัวนี้จะเป็นรถไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ โอเคครับ อันดับแรกเราก็ถอดแผงประตูออกก่อน เพื่อจะนำแผงประตูไปติดตั้ง ตัวหลอดไฟนะครับ ตัวที่แผงประตูก็ถอดไม่ยากครับ ก็ถอดเหมือนรถทั่วไปได้เลยครับ ก็แค่งัดแผงประตูออก ดึงหมุดหลุดแค่นั้นก็ถอดได้แล้วครับ แล้วเราก็ทำการถอดปลั๊ก นะครับ ปลั๊กก็มีไม่เยอะครับ ปลั๊กมีแค่ปลั๊กเดียว โอเคครับ หลังจากที่เราถอดแผงประตูออกมาแล้ว เราก็มาหาตำแหน่งที่จะติดตั้งหลอดไฟนะครับ ตัวนี้จะติดข้างบนครับ ตัวนี้จะมีน็อตอยู่ข้างล่างนะครับ ผมก็ขันน็อตออกก่อน แล้วก็ใช้ไม้งัดเพื่อจะสอดสายไฟเข้าไป นะครับ ไม่ยากครับนะครับ ผมก็ทำการสอดค่อยๆสอดเข้าไป นะครับ แล้วก็ทำการตัด ให้พอดีกับที่เราจะติดตั้ง แล้วก็ทำการทดสอบหลอดไฟนะครับ ทุกครั้งที่เราตัดเราต้องทำการทดสอบหลอดไฟทุกครั้งนะครับ เพราะว่ามันเป็น แอล อี ดี ทั้งเส้นนะครับ เนี่ยครับ โอเคครับ นี่ก็เรียบร้อยไปแล้วนะครับ ส่วนต่อไปก็จะเป็น ตำแหน่งหลอดไฟมือเปิดประตูนะครับ ตัวนี้ก็ทำการเจาะรูเล็กๆหนึ่งรูนะครับ เพื่อจะใส่หลอดไฟ แอล อี ดี แบบนี้ครับ โอเคครับ ต่อไปเราก็ทำการเก็บ สายไฟ นะ เราก็ดูตำแหน่งที่เราจะซ่อนสายไฟหรือเราจะรัด cable tie ไว้ตรงไหนก็แล้วแต่เราได้เลยนะครับ ตัวนี้ก็เก็บไม่ยากครับ โอเคครับ ผมก็จะเก็บประมาณนี้ครับ ซ่อนๆยัดๆเข้าไปได้เลยนะครับ แล้วก็ใช้ cable tie รัดไว้นะครับ เพราะว่าบางทีแบบ ไม่ให้สายไฟมันกระแทกข้างในมีเสียงรบกวนเราครับ หลังจากที่เราเก็บสายไฟเสร็จนะครับ เราก็นำกล่อง ของไฟ Ambient Light มาติดตั้งนะครับ ก็หาที่แปะแล้วก็ยึดไว้ นะครับ นี่ก็จะเป็นกล่องสำหรับไฟ Ambient Light นะครับ อันนี้ที่ผมจะติดกล่องตัวนี้ครับ หนึ่งประตูต่อหนึ่งกล่องนะครับ แล้วก็คอนโซลกลางหนึ่งกล่อง คอนโซลกลางจะเป็นกล่อง main นะครับ กล่อง main ทำหน้าที่ control นะครับ กล่องที่ประตูจะทำหน้าที่รับคำสั่ง โอเคครับ จากนั้นผมก็นำประตูกลับมาติดตั้งไว้ที่เดิมนะครับ เหมือนเดิมเลยครับ เราถอดปลั๊กอันไหนออก เราก็เสียบปลั๊กอันไหนเข้า อันนั้นเข้ากลับไปเหมือนเดิม นะครับ ไฟที่ผมจะให้กล่อง control ก็คือผมจัมไฟ สิบสอง โวลต์ที่อยู่แผงประตูนะครับ โอเคครับเราก็ประกอบกลับไปเหมือนเดิมได้เลยครับ ไม่ยากครับ เพราะนี้มันเป็นหมุดครับ ก็คือเราใส่ตรงหมุดตรงเราก็ต่อเข้าไปได้เลย แล้วก็ขันน็อตกลับเหมือนเดิมครับ โอเค อันนี้ก็จะเรียบร้อยแล้วครับ ประตูหนึ่งประตูนะครับ ตำแหน่งที่จะเห็นก็จะมีสองตำแหน่ง จะเป็นเส้นยาวหนึ่ง หนึ่งตำแหน่ง แล้วก็มือเปิดประตูหนึ่งตำแหน่งนะครับ โอเค ต่อไปเราก็มาติดตั้งคอนโซลหน้ากัน ตัวนี้ก็เหมือนเดิมครับ เราก็ต้องวัดตำแหน่งที่เราจะติดตั้งก่อน รถแต่ละรุ่นตำแหน่งการติดตั้งไม่เหมือนกันนะครับ อันนี้จะเป็นสำหรับรถ ORA Cat นะครับ ส่วนพี่ๆอยากให้ผมรีวิวงานติดตั้งรถรุ่นไหนนะครับ คอมเมนต์บอกผมได้เลย เดี๋ยวผมจะเอามารีวิวให้ดูนะครับ งานตัวนี้จะเป็นงาน แอล อี ดี ทั้งเส้นนะครับ ไม่ใช่ตัวนำลำแสง เป็น แอล อี ดี ทั้งเส้น ซึ่งความแตกต่างมันจะมีให้เห็นครับ ถ้าเป็น แอล อี ดี นะครับ ไฟที่เวลาเราเปิดแสงมันค่อนข้างจะ smooth นะครับ แสงมันจะเท่ากันหมดทั้งเส้นนะครับ สังเกตดูนะครับ อันนี้คอนโซลหน้าเสร็จแล้วครับ แผงประตูเรียบร้อยนะครับ กลางวันเราก็สามารถมองเห็น อันนี้ผมถ่ายในเวลากลางวันนะครับ แสงสว่างยังเห็นชัดนะครับ ถามว่าถ้ามันชัดมันสว่างกลางคืน มันจะแสบตาไหม มันสามารถดีมได้นะครับ มันสามารถปรับเหลือแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ได้นะครับ มันก็จะไม่แสบตาเรา ตำแหน่งไฟที่เราจะติดตั้งนะครับ มีทั้งหมด สิบสาม จุดนะครับ ก็เนี่ยครับ ตามคลิปเลยครับ ยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำต่อๆไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ